วันที่ผมเริ่มเดินเข้ามาก็คือ 1 ความไม่โดดเด่นของชุดสเกิร์ตในเมืองไทย 2 คือชุดสเกิร์ตในเมืองไทยที่โดดเด่นก็คือก๊อปปี้ของนอกเข้ามา ในการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยครับทุกๆเวลาในการที่คุณใช้ชีวิตเนี่ยถ้าคุณคิดถึงมันแล้วก็ทำแต่มันเนี่ย ผมว่าโอกาสประสบความสำเร็จก็จะมีสูง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
สวัสดีครับผมตื้อพฤฒิพงษ์ ลีฬหนันทน์นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์ Drive68 ครับ จุดเริ่มต้นของ Drive68 เนี่ยก็คือจริงๆแล้วผมเป็นคน ชอบรถตั้งแต่เด็กนะครับก็เลยทำให้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งรถยนต์เพราะว่าเรื่องงานดีไซน์เป็นงานที่เราชอบมากหลังจากที่เราศึกษาผ่านร้อนผ่านหนาวทุกๆอย่างมาแล้วเนี่ย วันหนึ่งเราก็เลยได้มีความรู้สึกว่าเราอยากสร้างแบรนด์ชุดสเกิร์ตที่ 1 สวยงาม 2 มีคุณภาพ นะครับเพราะฉะนั้น เราเลยสร้างแบรนด์ Drive68 ขึ้นมาครับแล้วก็ทำการดีไซน์ เป็นลักษณะของสเกิร์ตรอบคันนะครับสำหรับ รถที่มีอยู่เมืองไทยตอนนี้นะครับผมครับ คือคอนเซปต์ในการทำงานตั้งแต่งานออกแบบเลยนะครับก็คือ เราจะออกแบบ ทุกๆชิ้นงานให้ดีที่สุดณ ปัจจุบันที่เราออกแบบเพราะเราคิดว่าในอนาคตเราต้องคิดได้ดีกว่านี้ครับ เริ่มต้นเลยนะครับหลังจากที่เราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการปั้นแบบด้วย clay นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็สแกนนะครับพอสแกนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขึ้น 3D นะครับเพื่อทำการขึ้นโมลหลังจากขึ้นโมลแล้วเนี่ยเราก็ทำการผลิตชิ้นงานนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับด้วยวิธีการ vacuum forming นะครับแล้วก็ fitting กับตัวรถให้เกิดความแนบสนิทให้ได้คุณภาพการยึดในจุดต่างๆการทำจุดยึดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้ได้มาตรฐานครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องทำการทดสอบนะครับโดยการวิ่งใช้งานนะครับว่า หนึ่งเกิดเสียงที่ ไม่เหมาะสมไหมมีเสียงดังไหม มีการกระพือของชิ้นงานไหมนะครับจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราถึงจะทำการจัดจำหน่ายไปให้ลูกค้าครับ จริงๆอุปสรรคเยอะมากนะครับในการทำงานเพราะว่าผมคิดว่า ทุกๆอาชีพก็ต้อง ผ่านอุปสรรคมาก่อนต้องเรียนรู้และพัฒนาเรียนให้รู้จริงกับอาชีพนั้นๆการทำชุดสเกิร์ตก็เหมือนกันครับเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของผู้บริโภคนะครับว่าผู้บริโภคในกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยชอบแบบไหน นะครับสไตล์เป็นยังไงเราถึงจะดีไซน์ได้ตามจุดที่ลูกค้าต้องการ 2 คุณภาพเราจะทำคุณภาพยังไงให้ดีให้ไม่เกิดปัญหาไม่ใช่ใช้ไปยางหลุด นะครับขอบยางหลุดสเกิร์ตหลุดสเกิร์ตไม่ให้ตัวโดนอะไรนิดหน่อยก็แตกอะไรอย่างเงี้ยครับครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพก็เป็นส่วนที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลหลังการขายชิ้นงานเราเนี่ยเรามีการรับประกันงานสีนะครับให้ถ้าเกิดสินค้าเรา เกิดปัญหาเนื่องจากการผลิตเราเคลมให้ 100% เลยครับครับ เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกที่ผมเริ่มเข้ามาในวงการชุดสเกิร์ต ผมรู้สึกว่าการดีไซน์ของเมืองไทยยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ไม่เหมือนต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ผมเริ่มเดินเข้ามาก็คือ 1 ความไม่โดดเด่นของชุดสเกิร์ตในเมืองไทย 2 คือชุดสเกิร์ตในเมืองไทยที่โดดเด่นก็คือก๊อปปี้ของนอกเข้ามาเราเลยมีความรู้สึกว่าแล้วถ้าเราจะดีไซน์ให้ทัดเทียมของนอกแล้วมาขายมันน่าจะมีแบบ ช่องว่างตรงนั้นให้สำหรับเราครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มจากตรงนั้นขึ้นมาก็ประสบความสำเร็จ เพราะหลายๆค่ายก็เริ่มนำแนวทางเราไปบ้างที่จะไปพัฒนาในค่ายต่างๆนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมว่าก็อาจจะดูแนวทางแล้วก็ไปพัฒนานะครับแต่ก็มีหลายๆค่ายที่ก๊อปปี้งานไปแล้วไปดัดแปลงนิดหน่อยนะครับอันนั้นก็อยากจะให้มองย้อนกลับมาว่า เราควรจะมาพัฒนาดีกว่า แล้วเราก็ มาแข่งกันในการพัฒนาเพื่อให้เมืองไทยเนี่ยเจริญเติบโตในเรื่องของวงการสเกิร์ต แล้วก็แข่งขันกันเพื่อให้มีการพัฒนา ไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ครับอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นชุดงานสีนะครับเรารับประกันงานสี3ปีรับประกันเคลมให้ ถ้างานสีเกิดจากการผลิต ครับอันนี้เราเคลมให้เลยครับ ติดตามได้ที่ เพจ Ter Studio นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Ter Studio นะครับสองช่องทางครับผม ครับ ในการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยครับ หนึ่งต้องมีความมุ่งมั่น ครับอดทนความมุ่งมั่นคืออะไร ถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่คิดถึงสิ่งนั้นในทุกๆวันทุกๆเวลาในการที่คุณใช้ชีวิตเนี่ยถ้าคุณคิดถึงมันแล้วก็ทำแต่มันเนี่ยผมว่าโอกาสประสบความสำเร็จก็จะมีสูงนะครับไม่ใช่แค่ช่วงเวลาหนึ่งสมมุติว่าเวลาที่เราไปทำงานเราก็คิดแค่เวลาในทำงานแต่เวลาที่เราไปข้างนอกแล้วเราก็โยนมันทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่เราจะมาคิดมันใหม่ก็คือพรุ่งนี้เช้าถ้าสมมุติว่าเราคิดมันตลอดนะครับกลับไปบ้านเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องคิด แล้วก็จะต้องทำยังไงกับมันเนี่ยครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าที่คุณมาถึงที่ทำงานเนี่ยคุณจะได้ทำมันได้เลยดีกว่าคุณมานั่งคิดอีกครึ่งวันถ้าสมมุติว่าคุณมีความเอาใจใส่กับมันได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยผมว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็มีครับครับ เราก็มีทีมแข่งเป็นของเราเองนะครับก็คือ TMC Drive68 by วุฒิวังบอน3นะครับเราจะมีการแข่งขันในรายการของ Toyota Gazoo Racing Motorsport นะครับครับเป็นหลักนะครับก็ใน 1 ปีก็จะมี 5 สนามนะครับก็ฝากเพื่อนทุกๆท่านนะครับติดตามเชียร์เราได้นะครับที่ทางจริงๆเรามีช่อง YouTube ของเราด้วยอีกช่องหนึ่งนะครับก็คือ Drive68 by Ter Studio นะครับครับผมก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันได้นะครับครับ
โอ้โหว่า
นี่ตรงยุค
นี่จี
1G 1G 1G
โอ้ยหาดูยาก
อันนี้ก็จะเป็นที่กัดโมนกัดโฟม
โอ้
ครับ ครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ผมสั่งสร้างเองขึ้นมา
ครับ
ครับ
ห้าแกนเหรอเนี่ย
ใช่ครับ5แกนครับ
โอ้ย โอ้ย
ครับ สั่งสร้างเพื่อให้มันตรงกับงานของเรา
แล้ว อ๋อ
ครับ
สั่งสร้างนี่เท่าไหร่พี่สั่งสร้าง
ตัวนี้เหรอพี่ประมาณ2 ล้าน ตัวนี้ยังถูก ครับเพราะว่าเครื่องที่ใช้ทำพวกพลาสติกพวกนู้น20 กว่า 30 ล้าน
อ๋อโอ
ครับ
้
พวกนู้นจะ ใหญ่กว่านี้คือโปรเจกต์มันจะใหญ่ครับ คือเราทำพวกนี้เพราะมันได้สมมาตรไงพี่
ครับ
ครับสมัยก่อนเราปั้นกันโอ้ปั้นกว่าจะสองข้างจะเท่ากันใช่ไหมพี่
อ่า
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือการขึ้น vacuum foaming ขึ้นมา ครับ ครับ
แล้วตัดชิ้นงานใช้ได้เลย
ใช่ครับแล้วก็มาตัดชิ้นงาน ครับ ครับ ถ้างานที่เราเป็นงาน prototype เสร็จแล้ว หมายถึงว่า ก่อนที่เราจะผลิตจริง เราจะผลิตที่นี่ล็อตแรก
ครับ ครับ
ครับแล้วถึงจะ ส่งงานไปที่โรงงานนู้นครับเพื่อทำการผลิตอีกทีหนึ่ง ครับอันนี้ก็จะเป็นบาร์สีครับห้องผสมสีครับที่เราใช้ผสม
ครับ
สีของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับครับ กระบวนการนี้ก็จะเป็นกระบวนการทำสี ครับทั้งสองฝั่ง
ครับ
ครับ ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่ง ใน3โรงงานเพราะว่าคอขวดจะอยู่ที่โรงงานสี
ครับ ครับ
ครับมันจะทำงานช้าครับ
อ๋อ
ครับ
เทียบ
ครับเดี๋ยวพาพี่เดินไปทางนี้ก็ได้ครับ
ได้
พวกนี้ก็จะเป็นพวก accessory เล็กๆครับ
อ่า
accessory ที่เราเอาไปประกอบกับชิ้นงาน skirt ครับ ครับ
accessory
ครับพวกนี้ครับ
โอ
ครับ
้
เป็นอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปใช้ครับ
นี่รุ่นเก่าๆช่อง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดเนี่ยครับฉีดพลาสติก นะครับ
เราผลิตเอง
ใช่ครับเราผลิตเอง
ทุกชิ้นเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ทำไว้
โอ้ กระบะ90หมดเลย
ใช่ครับ
90 นี่
ใช่ครับ
อันนี้ความทรงจำ
ใช่ครับอาจจะเป็นสี่ขอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะอาจารย์
ครับตรงนี้ก็เป็นรถที่เรา เอาไว้ซ่อมรถแข่งบ้างอะไรบ้างครับ
นี่นะอันนี้
ใช่ครับ
เราต้องการ
ครับ อันนี้เป็นโซน ส่วนตัว
ครับ
ซ่อมรถตัวเอง ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่เอาไว้กัดโมนใหญ่ครับ ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกทำอ c เซสซอรี่แหละพี่พวกปลายท่อพวกอะไรต่างๆครับ
ครับ
ใช่
อันนี้คือ
เนี่ยตัดออกมาเป็นคลิป ครับ ครับ
ครบวงจร
ใช่ครับเพื่อให้งานมันเร็วขึ้นพี่แล้วก็ประหยัด
ครับ
ครับ ถ้าเราใช้ปั๊มอ่ะ มันเหลือเศษเยอะ
เหลือเศษเยอะ อันนี้เหลือเศษแทบจะไม่เหลืออะไร
ครับ
นิดเดียว
ตัดกระดาษเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัดอารมณ์มารูตัดได้หมด
ครับ
สุดยอด โอ้ เหลือเศษเลย
ครับ แทบไม่เหลือเลยครับ ครับแล้วก็เครื่องดัดท่อ CNC อุปกรณ์พร้อม ตอนนี้เหลือทีมงานเข้ามาเติมครับพี่
ครับ
หาทีมงานเติมอยู่
อันนี้สาย
เพราะว่าโปรเจกต์เดี๋ยวเราจะสร้างรถ buggy
เอา
ครับพวก UTV พวกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
ครับ อันนี้ก็พวกกันชนเหล็กที่เราดีไซน์ ทำไว้ก็เดี๋ยวอาจจะมีเป็นโปรเจกต์ทำขาย
ครับ
ครับพวกกันชนเหล็กออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.